สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆไทยไทยปากว่าครับ
สวัสดีครับ
meeting ครั้งที่แล้วไปที่สงขลามีแฟนชาวจีนไปด้วย
โอ้ยมีครับ มีเยอะครับ
มีครับใช่
คราวนี้ติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ขอบคุณนะครับ
เขามาหาเราอย่างนี้เราจะไปหาเขาบ้างไหม
ไปสิครับ ไม่ไปได้ไงล่ะ
ไม่ปล่อยให้รอหรอกครับก็เดือนนี้นะครับ
อืม
วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครับ เจอกันแน่นอนครับผม
ไปที่ไหนยังไง
ก็เรา
ไปเซี่ยงไฮ้ครับผม
ครับผมจัดแฟนมีตที่เซี่ยงไฮ้ครับ
เรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆไหมคะ
แน่นอนครับแต่ว่าถ้าบอกก็
ครับ ไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมอ่า
เรามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับผม
แย้มๆได้ไหมคะแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นน้ำจิ้ม
ก็
ก็มีของที่พวกเราตั้งใจเลือกซื้อ
ให้แล้วก็จะได้ใกล้ชิดแบบแนบชิดแบบนี้เลยครับผม
น่าชิดยังไงน่าชิดยังไง
อืม
ก็นี่